ก็สวัสดีทุกท่านนะครับขอบคุณอาจารย์ตุ้มด้วยนะครับที่ชวนมาแลกเปลี่ยนนะครับกับ เครือข่ายนะครับที่ทำงานเรื่องความมั่นคงด้านอาหารนะครับผมก็ขออนุญาตเป็น ผู้เปิดประเด็นนะครับในการพูดคุยถกเถียงนะครับแล้วก็หาทางออกนะครับแล้วก็พัฒนาเรื่องนี้นะครับ โดย อาจารย์ก็ บอกว่าให้ผมอยากให้พูดถึงภาพรวมนะครับของเรื่อง มิติเรื่องความมั่นคงด้านอาหารนะครับรวมทั้งความหมายและนิยามนะครับที่มีการ พูดถึงเรื่องนี้นะครับใน ทั้งในประเทศไทยและในระดับระหว่างประเทศนะครับก็ขออนุญาตพูดถึงภาพกว้างนะครับแล้วก็ขออนุญาตแชร์สไลด์นะครับซึ่งเตรียมมาด้วยครับ ความมั่นคงด้านอาหารเป็น เป็นเรื่องใหญ่และเรื่องสำคัญนะครับแล้วก็ ภายใต้วิกฤตนี้เนี่ยเราก็ยิ่งเห็นชัดนะครับว่าประเด็นเรื่องอาหารเนี่ยสำคัญจริงๆนะครับ ประเทศต่างๆที่เคย เชื่อว่านะครับตัวเองมีความมั่นคงด้านอาหารนะครับแต่ว่าในสถานการณ์วิกฤตนี้เนี่ยก็พบกับปัญหามากมายนะครับ ใน ประเด็นเรื่อง ความมั่นคงด้านอาหารเนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับก็คือว่า ในสถานการณ์ณขณะนี้เนี่ยหลายคนอาจจะคิดว่าเรื่องโควิดเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ซึ่งจริงก็ใหญ่จริงๆนะครับเป็นเรื่องที่ในช่วงชีวิตเราเนี่ยไม่เคยพบมาก่อนนะครับแต่ว่ามีคำเตือนว่าสิ่งที่เราจะเจอ หลังจากวิกฤตโควิดนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ ใหญ่อาจจะมากกว่าโควิดนะครับเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยเป็นเรื่องหนึ่งแน่ๆนะครับแล้วก็เรื่องอาหารนี่เป็นส่วนหนึ่งของระบบเศรษฐกิจนะครับอันนี้เราจะเจอแน่ๆนะครับเราจะเจอการเปลี่ยนแปลงของเรื่องภูมิอากาศนะครับเรื่องของความท้าทายที่ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะครับที่มีต่อเรื่อง ฐานของการผลิตอาหารนะครับเป็นเรื่องที่รออยู่เบื้องหน้านะครับเพราะฉะนั้นจะว่าไปแล้วเนี่ยวิกฤตคราวนี้ก็อาจจะเป็นแค่จุดเริ่มต้นนะครับที่จะทำให้เรามา พูดถึงเรื่องของระบบนะครับการเปลี่ยนแปลงเชิงระบบที่จะทำให้เกิด ความมั่นคงและความยั่งยืนนะครับในการดำเนินชีวิตของผู้คนนะครับ ผมได้เอาภาพการ์ตูนนี้นะครับ ของคุณแม็กเคนะครับเอามา ด้านหนึ่งก็ อาจจะด้านหนึ่งเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับว่าเราอาจจะต้องเจอสิ่งที่หนักกว่านี้นะครับเพราะเรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องที่เป็นจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้นะครับ แน่นอนครับวิกฤตคราวนี้เนี่ยนะครับ สิ่งที่เรียกว่าความอดอยากหิวโหยของโลกนะครับก็เพิ่มขึ้นพรวดพราดทันทีนะครับแล้วก็สิ่งที่ ยู เอ็น นะครับเคยประกาศไว้ว่าปี สองพันสามสิบ เนี่ย จะให้ความยากเรื่องความอดอยากหิวโหยเนี่ยเป็นศูนย์เนี่ยคงเป็นเรื่องยากเต็มทีนะครับเราคงเห็น ภาพเหล่านี้นะครับในภาพใหญ่แล้วก็ในประเทศไทยนะครับ ที่ไม่น่าเชื่อนะครับยกตัวอย่างเช่นตอนที่ไบเดนมารับตำแหน่งนะครับสิ่งที่ไบเดนประกาศเลยนะครับอันนี้เป็น ใบแถลงข่าวนะครับของ ของประธานาธิบดีไบเดนนะครับก็คือสิ่งที่ต้องแก้ก่อนเรื่องหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่อง ปัญหาการที่คนอเมริกันเนี่ยเข้าไม่ถึงอาหารในช่วงวิกฤตนะครับ และไม่น่าเชื่อเลยนะครับประเทศแบบนี้เนี่ยมีคน ยี่สิบเก้า ล้านคนซึ่งเป็นผู้ใหญ่นะครับที่ได้รับอาหารอย่างไม่เพียงพอนะครับ ไม่นับเด็กอีกแปดล้านคนเป็นอย่างน้อยนะครับนี่ตัวเลขทางการของ ของของรัฐบาลสหรัฐนะครับถ้าเป็นตัวเลขขององค์กรเอกชนนะครับที่ทำงานเรื่องความมั่นคงด้านอาหารเนี่ยตัวเลข ของเด็กๆเนี่ยอาจจะปาขึ้นไปเป็นสิบสองหรือสิบห้าล้านคนด้วยซ้ำนะครับที่มีปัญหาเรื่องนี้นะครับยันไม่ต้องพูดถึงประเทศไทยแน่ๆที่เราเจอวิกฤตในเรื่องนี้นะครับที่ทำให้เราเห็นว่าสิ่งที่ความมั่นคงด้านอาหารนั้นเนี่ย มัน ไม่ได้เป็นจริงแบบที่เราเคยคิดมาก่อนนะครับเพราะว่ามันไม่สามารถรับมือกับวิกฤตได้นะครับถ้าเรามีความมั่นคงด้านอาหารในภาวะวิกฤตเราก็ไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องนี้ใช่ไหมครับ ภาพใหญ่ของเรื่องเวลาพูดถึงเรื่องความมั่นคงด้านอาหารแน่นอนครับคนจะพูดอยู่สองเรื่องใหญ่ๆนะครับคือเรื่องของสภาวะที่อาหารไม่เพียงพอนะครับแต่อันหนึ่งที่เกิดขึ้นในยุคหลังนะครับแล้วก็เกิดขึ้นในทุกทวีปทั่วโลกนะครับแม้กระทั่งในแอฟริกานะครับก็คือความไม่สมดุลของ ระบบอาหารสมัยใหม่นะครับที่ทำให้เขาเรียกการบริโภคอาหารที่มี แร่ธาตุอาหารส่วนเกินเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้ถ้าดูกราฟนะครับล่างสุดเนี่ยเราจะเห็นเลยนะครับว่าแนวโน้มแบบนี้เนี่ยเกิดขึ้นทั่วโลกเลยนะครับและส่วนหนึ่งเนี่ย ที่เป็นสาเหตุใหญ่ของสิ่งที่ว่านั้นก็คือ ระบบอาหารที่มันเปลี่ยนไปนะครับไปสู่ระบบอาหารเชิงอุตสาหกรรมหรืออาหารเชิงเดี่ยวนั่นเองนะครับแนวโน้มนี้เลยเป็นแนวโน้มใหญ่ของโลกนะครับผมเวลาถกเถียงเรื่องนี้กับคนที่ทำงานเรื่องโภชนาการนะครับ ผมก็มักจะบอกว่า ปัญหา สภาวะแบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของพฤติกรรมของคนนะครับเป็นหลักนะครับแต่ว่ามันเป็น ทิศทางใหญ่ของระบบนะครับที่มันนำไปสู่ระบบที่ด้านหนึ่งเนี่ยคนขาดอาหารเราเห็นอยู่ใช่ไหมครับแม้ว่าจะลดลงเรื่อยๆนะครับแต่ว่ามันยังคงมีอยู่แต่ด้านหนึ่งก็คือเรื่องของเรียกว่าไอ้โภชนาการที่ไม่สมดุลนั่นเองนะครับ สิ่งนี้เนี่ยถูกสะท้อนมาจากเรื่องของระบบอาหารนะครับที่เราเห็นว่าแต่เดิมมันเคยอยู่ในมือของ เรียกเกษตรกรนะครับ เป็นจำนวนมากนะครับที่ค้ำจุนระบบอาหารปัจจุบันก็ยังอยู่แบบนั้นนะครับแต่ว่าเราเห็นอุตสาหกรรมนะครับมีบทบาทมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีการเรียกว่าสิ่งที่รวมศูนย์ของระบบอาหารโดยเฉพาะไอ้ตัวต้นทางของระบบอาหารเนี่ยเจอปัญหามากนะครับทั้งในเรื่องของ พันธุ์พืชพันธุ์สัตว์นะครับปุ๋ยและสารเคมีนะครับถ้าใครติดตามข่าวเรื่องนี้จะเห็นว่ามีการควบรวมกิจการด้วยซ้ำนะครับในช่วง สี่ห้า ปีที่ผ่านมานะครับทำให้การรวมศูนย์เนี่ยเพิ่มมากกว่าที่เราเห็นอยู่ในภาพนี้อีกนะครับ และแน่นอนในประเทศไทยเนี่ยนอกเหนือจะมีการเขาเรียกรวมศูนย์ในระบบการผลิตอาหารในช่วงต้นแล้วเนี่ยยังเจอในช่วงปลายด้วยนะครับคือระบบกระจายอาหารเช่นระบบค้าปลีกเป็นต้นครับ ทีนี้ เวลาพูดถึงเรื่องความมั่นคงด้านอาหารเนี่ยผมคิดว่าน่าสนใจที่จะพูดกันถึงเรื่องนี้นะครับในแง่ที่ว่าเวลาประเด็นเราพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยมันควรจะครอบคลุมเรื่องอะไรบ้างนะครับแน่นอนเริ่มต้นจากสิ่งที่ว่าเป็นนิยามของ องค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาตินะครับหรือเป็น ความหมายขององค์การสหประชาชาติที่พูดถึงเรื่องนี้นะครับ สั้นๆผมว่าทุกคนก็คง ได้ยินเรื่องนี้มาบ่อยมากนะครับแล้วก็เข้าใจเรื่องนี้ดีนะครับก็คือว่า ก็คือสภาวะที่ คนทุกคนมีอาหารอย่างเพียงพอนะครับ มีโภชนาการครบถ้วน มีความปลอดภัยนะครับอันนี้คือเป็นฐานใหญ่เลยนะครับของสิ่งที่ว่าความมั่นคงด้านอาหารนะครับแล้วก็มีเพิ่มเติมไปด้วยนะครับก็คือว่าในทุกเวลานะครับเพราะฉะนั้น ในสถานการณ์วิกฤตเนี่ยถ้าไม่มี ไม่สามารถเข้าถึงอาหารได้เนี่ยก็ไม่สามารถเรียกว่าเป็นความมั่นคงด้านอาหารได้ใช่ไหมครับอันนี้คือเป็นนิยามพื้นฐาน แต่ว่า ถ้าดูนิยามนี้ทั้งหมดเนี่ยนะครับเราเห็นว่านิยามนี้เนี่ยเป็นนิยามที่เรียกว่ามิติทางกายภาพและเศรษฐกิจนะครับของความมั่นคงด้านอาหารนะครับแต่ว่ามีสิ่งที่สำคัญนะครับไปไม่น้อยไปกว่านี้เนี่ยก็คือมิติอื่นในเรื่องของความมั่นคงด้านอาหารนะครับไม่งั้นเนี่ยมิตินี้ไม่สามารถอธิบายบางอย่างได้นะครับเช่น การที่พูดถึงว่าเรามีอาหารกินแต่ว่าอาหารนั้นผลิตมาจากที่ไหนก็ไม่รู้นะครับและ ระยะยาวเนี่ยมันจะยั่งยืนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเพราะฉะนั้นมิตินี้ไม่เพียงพอในการทำความเข้าใจเรื่องความมั่นคงด้านอาหารนะครับ เพราะฉะนั้น มันก็เลยมีเขาเรียกว่า <clears throat> ความหมายของเรื่องความมั่นคงด้านอาหารที่เป็นความหมายในเชิงเสียว่าเป็นมิติทางสิทธิและอำนาจนะครับ หรือจะใช้คำรวมๆก็คือการพูดการพูดถึงเรื่องความมั่นคงทางอาหารในมิติเรื่องอธิปไตยทางอาหารนะครับ <clears throat> หรือว่า food sovereignty นะครับ <clears throat> ซึ่งแน่นอนครับมาจากกระบวนการของชาวนาชาวไร่รายย่อยนะครับทั่วโลกที่ผลักดันเรื่องของนิยามนี้นะครับเพราะเห็นว่าระบบอาหารที่ควรจะเป็นนั้นเนี่ยไม่ใช่แค่เพียงว่ามีอาหารเพียงพอนะครับแต่มันต้องพูดถึงเรื่องของการพึ่งพาตนเองการมีอิสรภาพในด้านต่างๆด้วยนะครับ ความหมายของคำว่าอธิปไตยทางอาหารก็คือเรื่องของสิทธิและอำนาจของประชาชนนะครับในการจัดการอาหารทุกระดับ ตั้งแต่เรื่องของการใช้ประโยชน์จากฐานทรัพยากรนะครับการมีอำนาจและเข้าถึงนะครับเรื่องของการผลิต การเข้าถึงปัจจัยการผลิตทั้งหลาย การมีส่วนร่วมในระบบการ กระจายอาหารนะครับการได้รับอาหารเพื่อการบริโภคตามวิถีวัฒนธรรมนะครับรวมถึงการมีส่วนร่วมในการกำหนดนโยบายนะครับอันนี้คือมิติของเรื่องอธิปไตยทางอาหารซึ่งในความเห็นผมเนี่ย การเข้าใจเรื่องนี้จะทำให้เราเห็น ความลึกซึ้งนะครับในเรื่องของ ความมั่นคงด้านอาหารมากขึ้นนะครับและนำไปสู่เรื่องความเรื่องความมั่นคงยั่งยืนมากขึ้นนะครับสุดท้ายนะครับก็คือมิติเรื่องความยั่งยืนเป็นมิติเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับ เป็นมิติที่คำนึงถึงก็เรียกว่า อนาคตของคนรุ่นลูกรุ่นหลานต่อไปด้วยนะครับนั่นหมายความว่าเวลาเราพูดถึงความมั่นคงด้านอาหารเนี่ยต้องตระหนักในเรื่องของผลกระทบที่มีต่อสิ่งแวดล้อมเรื่องของการฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมและการมีหลักประกันว่าคนรุ่นหลังของเราเนี่ยจะมีอาหารอย่างเพียงพอนะครับอันนี้ตัวเลขสถิตินี้เนี่ยเป็นการทำงานวิจัยนะครับขององค์กรชื่อเกรนนะครับซึ่งพี่สุภาเนี่ยเคยเป็น บอร์ดบริหารขององค์กรนี้ด้วยนะครับที่ประเมินว่าไอ้ระบบอาหารปัจจุบันเนี่ยมันมีส่วนร่วมกับการสร้างไอ้แก๊สเรือนกระจกเนี่ยมากน้อยแค่ไหนซึ่งน่าตกใจมากนะครับ ถ้าคิดจากระบบอาหารเนี่ยเกือบครึ่งหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ แน่นอนเวลาพูดถึงเรื่องวิเคราะห์เรื่องความมั่นคงด้านอาหารมันจะมีวิธีคิดในการมองเรื่องนี้นะครับซึ่งมีประโยชน์มากๆนะครับเช่นการมองเรื่องความมั่นคงด้านอาหารจากมิติของเสียเป็นคล้ายๆเป็น supply chain นะครับที่เชื่อมโยงระหว่างตั้งแต่การผลิตไปถึงการเรื่องการบริโภคนะครับอย่างที่เห็นในภาพนี้นะครับก็จะทำให้เรามองเห็นระบบอาหารได้ชัดขึ้นว่าอาหารไม่ใช่แค่อาหารแต่เป็นอาหารก็เป็นเรื่องเชิงระบบแบบนี้นะครับและแน่นอนเราสามารถมองเรื่องนี้จากมุมของสิ่งว่ากลุ่มผู้ที่มีผลประโยชน์เกี่ยวข้องนะครับในระบบอาหารนะครับคือตั้งแต่เกษตรกรยันไปจนถึง กรรมกรนะครับไปถึงผู้ใช้แรงงานไปจนถึง เจ้าของกิจการขนาดใหญ่นะครับเป็นต้นนะครับอันนี้เป็นวิธีการมองหนึ่งหรือ สุดท้ายก็คือผู้บริโภคซึ่งหลายคนก็เกี่ยวข้องในฐานะที่ทั้งเป็นผู้ผลิตและผู้บริโภคด้วยนะครับ มิติอันหนึ่งที่สำคัญเช่นเดียวกันนะครับเวลาพูดถึงเรื่องความมั่นคงทางอาหารคือการมองเรื่องของความมั่นคงทางอาหารในระดับ ชั้นต่างๆนะครับเช่นการมองระดับประเทศ การมองระดับท้องถิ่นไปจนถึงการมองระดับ ครัวเรือนที่มองเรื่องความมั่นคงด้านอาหารนะครับถ้าเราเห็นคนที่พูดถึงความมั่นคงอาหารจากกระแสหลักที่ผมเป็นส่วนใหญ่เนี่ยก็จะพูดถึงแค่เรื่องว่าประเทศมีอาหารเพียงพอแล้วก็จบแค่นั้นนะครับซึ่งซึ่งไม่ได้ให้ให้ให้ความหมาย ที่แท้จริงของเรื่องความมั่นคงอาหารเลยนะครับเช่นไม่ได้สนใจว่าจริงๆแล้วมีคนเข้าถึงอาหารมากน้อยแค่ไหนเพียงแต่ว่าไทยผลิตแค่นี้เพียงพอผลิตแค่นี้ เพียงพอแล้วนะครับจำเป็นต้องผลิตเพิ่มมองแค่เชิงปริมาณนะครับแต่ท้ายสุดแล้วมันต้องดูทางระบบนะครับ หรืออีกอันนึงคือการมองของที่มาของอาหารนะครับว่าอาหารที่เรารับประทานนั้นมาจากแง่มุมไหนนะครับซึ่ง ที่จริงคุณอุบลนะครับต้อยเองก็ตามนะครับที่ทำเรื่องนี้เนี่ยก็เคยทำการศึกษานะครับว่าที่มาของโรงอาหารเนี่ยมาจากไหนบ้างนะครับเช่นมาจากฐานทรัพยากรมาจากฐานการผลิตมาจากวิถีวัฒนธรรมนะครับ มาจากการซื้อขายการมองแบบนี้ก็จะให้เราเห็นมุม ของการสร้างความมั่นคงในอาหารที่ครบถ้วนมากขึ้นนะครับ ผมจะประเด็นต่อไปนะครับก็คือเป็นประเด็นท้าทายในเรื่องความมั่นคงด้านอาหารนะครับว่าปัจจุบันและอนาคตนั้นเนี่ยเราเผชิญกับประเด็นท้าทายในเรื่องความมั่นคงด้านอาหารอะไรบ้างนะครับ อันที่หนึ่งเนี่ยผมคงไม่ต้องพูดมากนะครับคือเรื่องของฐานทรัพยากรที่เป็นฐานของการผลิตอาหารนะครับการเข้าถึงที่ดินและแหล่งน้ำนะครับ อันที่สองก็คือความหลากหลายนะครับของสิ่งที่ว่าเป็น ทรัพยากรพันธุกรรมนะครับเมล็ดพันธุ์หรือพันธุ์สัตว์นะครับเป็นต้นที่ใช้ในระบบอาหารนะครับอันนี้ก็จะใช้วัดเรื่องของความมั่นคงด้านอาหารด้วยในความเห็นผมเนี่ยก็คือว่าการผลิตเชิงเดี่ยวที่เราอยู่ปัจจุบันนั้นเนี่ยนำไปสู่การลดลงของเรื่องความหลากหลายทางชีวภาพเนี่ยอย่างมากนะครับ แล้วก็เรื่องนี้จะมีผลสำคัญในเรื่องของการสร้างความมั่นคงอาหารของทั้งระดับโลกก็ตามนะครับหรือกระทั่งในระดับท้องถิ่นชุมชนต่างๆนะครับและการทำนี้จะเป็นโอกาสด้วยนะครับหมายถึงว่าถ้าเราสามารถที่รักษาความหลากหลาย ได้นะในระยะยาวเราจะสามารถเอ่อสร้างระบบเศรษฐกิจที่มั่นคงขึ้นได้ด้วยนะครับแต่ว่าผมคงไม่ลงรายละเอียดแต่จะพูดถึงหัวข้อสำคัญนะครับ อันที่สามเนี่ยก็คือเรื่องของการผลิตครับระบบการผลิตนะครับที่สร้างระบบอาหารขึ้นนะครับ แน่นอนปัญหาใหญ่ของเราคือว่าระบบการผลิตของเราอยู่ภายใต้ระบบที่เรียกว่าเป็นการ ผลิตเชิงเดี่ยวเป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วก็ครอบคลุม พื้นที่การผลิตเยอะมากนะครับแล้วก็ระบบการผลิตแบบนี้เนี่ยยังเป็นแบบแผนการผลิตที่ ครอบ ครองนะครับหรือครอบงำระบบการผลิตอาหารของไทยมาโดยตลอดนะครับและส่วนหนึ่งเนี่ยจะทำให้เกิดวิกฤตต่างๆที่จะเกิดขึ้นในหลายเรื่องนะครับจากฐานการผลิตเชิงเดี่ยวแบบนี้ซึ่งมีความจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงในความเห็นผมนะครับ นี่คือปัญหาหนึ่งที่ผมว่าหลายคนตระหนักมากขึ้นทุกทีก็คือความร่วงโรยของระบบเกษตรกรรมเชิงเดี่ยวนะครับ ที่เคยเป็นฐานสำคัญของระบบเศรษฐกิจเนี่ยอนาคตเนี่ยก็ โรยราเหลือเกินนะครับอันนี้คือมูลค่าการส่งออกสินค้าเกษตรของไทยนะครับแทบทุกตัวเนี่ยก็ลดลงมาโดยตลอด แล้วก็มีอยู่ตัวเดียวก็คือ ผลไม้นะครับซึ่งที่จริงไม่ใช่เป็นมาจากการผลิตเชิงเดี่ยวใช่ไหมครับแต่มาจากฐานการผลิต ของ ชาวสวนนะครับแล้วก็ใช้เรียกว่าพันธุกรรมที่พัฒนามาจาก ชาวไร่ชาวชาวไร่ชาวสวนเองนะครับที่ยัง ที่ที่ยังมีอนาคตอยู่นะครับถ้าเทียบกับพืชเศรษฐกิจที่ทำกันอื่นๆนะครับ อันที่สี่ อันนี้เป็นเรื่องใหญ่มากนะครับก็คือการกระจายอาหารหรือการรวมศูนย์นะครับของปัจจัยการผลิตและการกระจายอาหารนะครับปัจจุบันเราเห็นบริษัทขนาดใหญ่มี ก็ส่วนแบ่งในการผลิตอาหารตลอดห่วงโซ่นะครับและหลายคนถ้าตามเรื่องนี้คงจะเห็นว่าเรื่องนี้กลายเป็นประเด็นระดับ ประเทศนะครับและกลายเป็นส่วนหนึ่งของประเด็นถกเถียงโต้เถียง การท้าทายนะครับหรือการที่ไม่เห็นด้วยนะครับของระบบกระจายอาหาร หรือการ รวมศูนย์ที่อยู่ในมือของผู้ผลิตไม่กี่รายนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่ใน สังคมหลายเรื่องที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับก็ได้เห็นนะครับว่า มีผู้บริโภคมีบริษัทเอกชนมีดาราที่หรือมีคนรุ่นใหม่ลุกขึ้นมาตั้งคำถามกับไอ้ตัวการกระจายอาหารนะครับของผู้ผลิตไม่กี่รายนะครับ ซึ่งในในต่างประเทศเขาไม่อนุญาตให้ดำเนินการแบบนี้เลยนะครับนี่ผมยกอย่างว่าการควบรวมกิจการซึ่งมีผลต่อเรื่อง การควบคุมระบบอาหารนั้นเนี่ยนะครับ หลายประเทศเนี่ยอย่าว่าแต่คุณควบรวมเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแค่เพียง ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ก็ตามนะครับถ้ามันทำให้เกิดการไม่แข่งขันในระดับพื้นที่เนี่ยเขาก็ไม่อนุญาตให้มีการควบรวมกิจการกันนะครับ เรื่องที่ห้าเรื่องความปลอดภัยในเรื่องอาหารนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ อยู่ จนกระทั่งถึงปัจจุบันนะครับและเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดกระบวนการเรียกร้องเคลื่อนไหวให้มีการยกเลิกการใช้สารเคมีนะครับแต่ว่าปัญหาเรื่องนี้คงไม่หมดไปแน่ๆนะครับเพราะถ้าเราเห็นว่าเมื่อแบนสารเคมี อย่างเช่นพาราควอตได้นะครับก็จะมีสารอื่นเข้ามาแทนนะครับเราแบนคลอไพริฟอสนะครับซึ่งมีผลต่อสมองของเด็กได้แต่ว่าถ้าไม่เปลี่ยนแปลงการผลิต ที่ยั่งยืนมากขึ้นเนี่ยความเสี่ยงก็ยังมีอยู่ดีนะครับยังการยกเลิกการใช้สารเคมีก็ดีหรือการมีมาตรการเรื่องความปลอดภัยในเรื่องอาหารรวมถึงการเปลี่ยนแปลงเชิงระบบด้วยนะครับไม่ใช่คุณแบนสารนี้แล้วคุณเปลี่ยนไปใช้เทคนิคแบบอื่นนะครับแต่ว่าคุณไม่เปลี่ยน แบบแผนการเป็นเชิงเดี่ยวเลยเนี่ยก็ยากที่จะจัดการกับปัญหาพวกนี้ได้นะครับแม้ตัวเลขล่าสุดเนี่ย ตัวการนำเข้าสารเคมีของประเทศไทยลดลงมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหลังจากการแบนพาราควอตและกำจัดการใช้ไกลโฟเซตก็ตามนะครับแต่เรื่องนี้ยังเป็นปัญหาแน่ๆโดยเฉพาะในมิติเรื่องของผลกระทบที่มีต่อผู้บริโภคและการตกค้างนะครับยังไม่ดีขึ้นเลยนะครับ เวลาพูดถึงความมั่นคงอาหารแน่นอนต้องพูดถึงสถานะของเกษตรกรนะครับที่อยู่ในระบบการผลิตอาหารนะครับและก็คือนี่เรื่องที่เราจะต้องเจอและเผชิญอยู่ในปัจจุบันนะครับแล้วเวลา ฝั่งที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงเกษตรเวลาพูดถึงเรื่อง เกษตรกรรมเนี่ยมักไม่พูดถึงคนที่อยู่ในระบบแบบนี้นะครับซึ่งแน่นอนมีอายุมากขึ้นผลิตภาพลดลงความเหลื่อมล้ำที่มากขึ้นค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพที่มากขึ้นนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่จะต้องเผชิญแน่ๆนะครับ แน่นอนเรื่องภัยพิบัติ ที่เกิดขึ้นเมื่อ เมื่อเมื่อเกิดภัยพิบัติความเปราะบางของระบบอาหารนะครับเราเห็นเรื่องนี้อยู่ ต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันใช่ไหมครับและปัญหาเรื่องนี้จะมีอยู่ต่อไป เพื่อนที่ทำงานระหว่างประเทศเนี่ยก็ให้ข้อมูลนะครับ ปีเตอร์รอสเซตนะครับมาอภิปรายในเรื่องนี้นะครับและเขาเห็นว่าไอ้ตัว โรคระบาดที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยแยกไม่ออกเลยนะครับจากไอ้ระบบการผลิตอาหารเชิงเดี่ยวนะครับเช่น การเกิดขึ้นของ ไวรัสที่ระบาดทั้งในคนและสัตว์นั้นแยกไม่ออกเลยนะครับทั้งในเรื่องของการผลิตเชิงเดี่ยวการเลี้ยงสัตว์อย่างหนาแน่นการใช้สารต้าน ปฏิชีวนะนะครับไปจนถึงเรื่องของ การ บริโภคสมัยใหม่นะครับซึ่งทำให้ คนที่ก็เรียกระบบที่โภชนาการที่ไม่สมดุลนะครับ เป็นเบาหวานความดันทั้งหลายเนี่ยกลายเป็นผู้ที่เสียชีวิตมากที่สุด เมื่อเกิดวิกฤตนะครับอันนี้ก็น่าสนใจมากนะครับการวิเคราะห์นะครับ ผมก็เชื่ออาจารย์ประภาสจะได้มาพูดเรื่องนี้ต่อไปนะครับเป็นงานวิจัยของอาจารย์ประภาสว่าในสถานการณ์ที่เปราะบางเนี่ย คนยากคนจนทั้งในเมืองและชนบทเนี่ยกระทบมากที่สุดครับ ความสนใจผมอยู่ที่ว่า ไอ้สัดส่วนการเขาเรียกว่าค่าใช้จ่ายในเรื่องอาหารนะครับหรือผมใช้คำว่าเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยของครัวเรือนเนี่ยก็อยู่ที่อาหารนะครับเพราะว่าค่าใช้จ่ายส่วนใหญ่นะครับอยู่ที่การจัดการอยู่ที่อยู่ที่ตรงนี้นี่เองนะครับฉะนั้นถ้าหากสามารถ สร้างความมั่นคงในเรื่องอาหารได้และ ค่าใช้จ่ายด้านอาหารเนี่ยมันกลายเป็นส่วนหนึ่งของเศรษฐกิจของท้องถิ่นเนี่ยนะครับมันก็จะเปลี่ยนโฉมหน้า ของของแบบแผนเศรษฐกิจของประเทศนะครับที่ที่ ที่ด้านหนึ่งจะเป็นโอกาสนะครับแต่หมายถึงว่าอยู่ที่ระบบการผลิตแบบนั้นจะเป็นยังไงนะครับ อาจารย์ตู้คงพูดเรื่องนี้แต่ผมเล่านิดเดียวว่าเมื่อวานซืนนี้เราประชุมกับเครือข่ายที่ทำงานเรื่องนี้นะครับแล้วก็ ปัญหาเนี่ยอาจจะมากกว่าตอนที่ สถาบันวิจัยสังคมจุฬาทำงานวิจัยนะครับ พี่น้องที่สงขลาเล่าให้ฟังว่า เอา <coughs> เอา แกงนะครับเอาเอาขนมเนี่ยไปขายในชุมชนนะครับเพราะร้านเนี่ยถูกปิดแล้วก็ตลาดเนี่ยถูกปิดจำนวนมากเนี่ย มีหลายครอบครัวนะครับที่ไม่มีเงินเลยนะครับต้องเก็บพริกเก็บผักบุ้งเนี่ยมาแลกกับอาหารครับสำเร็จครับที่ กลุ่มออมทรัพย์เนี่ยตระเวนไปนะครับขายให้พี่น้องนะครับในราคาถูกเพื่อเขาสามารถเข้าถึงได้นะครับซึ่งซึ่งเขาบอกว่าไม่ไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนครับถ้าสถานการณ์แบบนี้ยังอยู่ต่อไปเนี่ย มันคงจะเลวร้ายลงไปมากกว่านี้นะครับแม้ว่า ตอนวิกฤตรอบแรกเนี่ยพวกเราสรุปกันว่า ถ้าเราคนในชนบทเนี่ยยังมีทางออกนะครับอยู่มากถ้าเทียบกับคนจนในเมืองแต่ว่าสิ่งนี้ กำลังเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วนะครับถ้าระดับการระบาด ยังเป็นเหมือนที่เราเห็นอยู่นะครับปัจจุบันถ้าผมดูสิแล้วการระบาดปัจจุบันเนี่ยเทียบเท่ากับอินเดียตอนที่ระบาดหนักที่สุดแล้วนะครับคือประมาณ สี่แสนคนต่อวันนะครับตอนที่อินเดีย เกิดการระบาดเยอะๆนะครับถ้าเทียบกับหน่วยประชากรเนี่ยก็ตอนนี้เราก็ใกล้เคียงนี้ไปแล้วนะครับแล้วก็กราฟเรายังไม่หยุดด้วยซ้ำนะครับสี่แสนกว่าอินเดียตอนนี้ปัจจุบันก็ลดลงเยอะแล้วนะครับแล้วก็กลายเป็นประเทศที่อาจจะ มีการระบาดน้อยกว่าเราหลายเท่าตัวเลยทีเดียวครับถ้าเทียบกับต่อหน่วยประชากรครับ เราเห็นความลำบากของพี่น้องที่อยู่ในระบบการผลิตอาหาร การกระจายอาหารในท้องถิ่นนะครับทั่วเอเชียนะครับเป็นงานที่เกรนไบโอไทยนะครับและเครือข่ายในภูมิภาคเนี่ย นัดคุยกันเรื่องของปัญหาที่กระทบกับตลาดนัดรถเร่และผู้ค้าริมทางนะครับ หยอยนะครับประภัยทองเชิญเล่าให้ฟังว่า ช่วงเดือนช่วงเดือนสองเดือนที่ผ่านมานะครับ ในขณะที่ร้านตลาดเล็กๆถูกปิดนะครับแต่ว่ามีร้านสะดวกซื้อเจ้าใหญ่นะครับไปเปิดที่พัทลุงนะครับ เก้าสาขานะครับไปที่ช่วง หนึ่งถึงสองเดือนเองครับในอำเภอในอำเภอที่เขาอยู่นะครับเช่นเดียวกับที่ ที่สทิงพระนะครับสิงหานครนะครับก็แบบเดียวกันเลยนะครับอยู่ ร้านท้องถิ่นถูกปิดนะครับหรือไม่ปิดนี่ก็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 อยู่ไม่ได้เนี่ยนะครับปรากฏว่า พวกพวกร้าน ที่เป็นที่เป็นเชนใหญ่นะครับก็ยังทำธุรกิจต่อได้นะครับอันนี้น่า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 เป็นห่วงมากครับ ประเด็นที่แปดนะครับ ความมั่นคงทางอาหารเกี่ยวข้องกับผลกระทบ นะครับและนโยบายการค้าระหว่างประเทศด้วยนะครับนี่เป็นรายงานของกรรมาธิการวิสามัญของสภาผู้แทนราษฎรนะครับซึ่งเชิญผู้เชี่ยวชาญหน่วยงานของรัฐนะครับและพวกเราส่วนหนึ่งเนี่ยไปร่วมด้วยนะครับเฉพาะเรื่องเกษตรนั้นเนี่ยกรรมาธิการบอกอย่างนี้เลยนะครับถ้ารัฐบาล เข้าร่วม ซี พี ที พี พี นะครับ กรรมาธิการเห็นว่าเกษตรกรรายย่อยและวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมด้านการเกษตรของไทยจะรับผลกระทบอย่างมากและกว้างขวางนะครับถ้าเราเข้าร่วมเป็นสมาชิก ซี พี ที พี พี ทั้งการเปิดตลาดเสรีสินค้าเกษตร และการรอนสิทธิในการใช้พันธุ์พืชนะครับหลังการเข้าร่วมเป็นสมาชิกอนุสัญญายูปอฟนะครับซึ่งเบลไทยติดตามเรื่องนี้นะครับ ในภาพใหญ่นะครับเราได้ประโยชน์จริงนะครับ การค้าขายเนี่ยขยายตัวมากขึ้นแต่ว่าถ้าไปดูตัวเลขเนี่ยเราพบว่าไอ การค้าขายที่เพิ่มขึ้นนั้นเทียบไม่ได้เลยนะครับกับการที่ชาวบ้านต้องซื้อเม็ดพันธุ์ในราคาแพง นะครับไม่ต้องนับถึงเรื่องยาเลยนะครับซึ่งซึ่งซึ่งไอ้นี่จะเป็นผลอย่างร้ายแรงหมายว่าการตัดสินใจในเรื่องการค้าระหว่างประเทศแบบนี้เนี่ยจะมีกลุ่ม ธุรกิจนะครับกลุ่มที่ผลิตสินค้าไม่กี่กลุ่มที่ได้ประโยชน์แต่ว่าประชาชนนะครับทั้งเกษตรกรและผู้บริโภคเนี่ยจะได้รับผลกระทบนะครับอย่างมหาศาลที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่มากนะครับแล้วก็ที่จริงรัฐบาลเนี่ยจะต้องเอาเรื่องนี้เข้าครม.แล้วนะครับตาม deadline แต่ว่าด้านหนึ่งที่เขาไม่กล้าเนี่ยผมว่าเนื่องจากผลกระทบที่ หลายท่าน ท้วงติงนั่นเองนะครับนี่ผมทำไดอะแกรมให้เห็นนะครับว่าถ้าเราเข้าร่วม ยู ปอ นะครับ พันธุ์พืชที่เราไปซื้อตลาดที่เป็นพันธุ์พืชใหม่นะครับ เราไม่สามารถเก็บพันธุ์ไปปลูกต่อได้เลยครับแทบจะทุกชนิดเลยนะครับ บางชนิดที่เขาอนุญาตเราเก็บพันธุ์ไปไปปลูกต่อได้นั้นเนี่ยรัฐก็ต้องจ่ายค่าธรรมเนียมให้กับบริษัทเม็ดพันธุ์นะครับเป็นต้นครับ นี่คืออดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรของญี่ปุ่นนะครับที่ออกมาคัดค้านความตกลง ซี พี ที พี พี และการเข้าร่วม ยู ปอ นะครับขณะญี่ปุ่นเนี่ยมีความเข้มแข็ง พอสมควรนะครับเรื่องการวิจัยและพัฒนาทั้งในระดับประเทศนะครับท้องถิ่นก็ตามนะครับแต่เขาก็กลัวว่าสิ่งนี้จะนำไปสู่เรื่องของการผูกขาดเมล็ดพันธุ์นะครับซึ่งส่งผลต่อความมั่นคงด้านอาหารของคนญี่ปุ่นทั้งหมดและชาวนาญี่ปุ่นนะครับ ประเด็นที่เก้านะครับ ความท้าทายในเรื่องของอนาคต ทางนโยบายโดยเฉพาะเรื่องแผน พัฒนาประเทศฉบับใหม่ฉบับที่สิบสามเป็น lucky number เนี่ยนะครับเราไปดูแล้วเนี่ย นะครับ ถ้าอาจารย์เอนดูยังอยู่ด้วยขอฝากด้วยนะครับไม่พูดถึงเรื่องเกษตรกรรมและความมั่นคงด้านอาหารเลยนะครับพูดแต่ว่าไปพูดเรื่องเศรษฐกิจอย่างเดียวนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ ที่ เราใช้คำไม่อาจยอมรับในเรื่องนี้ได้นะครับที่แผนของชาตินะครับไม่ได้แตะเรื่องนี้เลยนะครับแล้วก็ไปพูดถึงเรื่องมิติ เศรษฐกิจและการค้านะครับแต่ว่าไม่มีมิติที่พูดถึงเรื่อง ความมั่นคงด้านอาหารนะครับเรื่องสุขภาพของผู้คนเป็นต้นนะครับ ทั้งที่จริงๆแล้วถ้าเราไปดูเรื่องความเชื่อมโยงด้านนโยบายนะครับอย่างที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนว่าแม้กระทั่งรัฐสภาเองยังเสนอแนะให้ประเทศเปลี่ยนเกษตรกรรม เชิงเดี่ยวที่เราอยู่เป็นอยู่ปัจจุบันนะครับไปสู่เกษตรกรรมยั่งยืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันสามสิบ นะครับและอย่างน้อยต้องมีเกษตรอินทรีย์อย่างน้อยประมาณหนึ่งในสามนะครับไม่ได้หมายว่าต้องเป็นเกษตรอินทรีย์ทั้งหมดนะครับแต่ว่าต้องเปลี่ยนจากเกษตรปัจจุบันไปสู่เกษตรที่ยั่งยืนครับในความเห็นผมนี่คือนี่นี่คือวิสัยทัศน์ที่สำคัญมากนะครับที่เห็นว่า ประเทศนี้จำเป็นต้องเปลี่ยนไอ้ภูมิทัศน์ ภูมิทัศน์ของระบบเกษตรกรรมเสียใหม่นะครับไปสู่ระบบที่มีความยั่งยืนนะครับประเด็นสุดท้ายนะครับ คือเรื่องอนาคตของเรื่องเกษตรกรรมในระดับโลกเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงอย่างสำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่ บริษัทยักษ์ใหญ่ที่เป็นเป็นที่เป็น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  บริษัทเทคโนโลยีนะครับ ทั้ง Microsoft นะครับก็ดีนะครับ Alibaba นะครับไปจนถึงเอ่อ เอ่อเอ่อเอ่อ Amazon นะครับแล้วก็อีกหลายบริษัทนะครับที่ตอนนี้เนี่ยเข้ามา จับมือกับกลุ่มอุตสาหกรรมเดิมนะครับทั้งเคมีเกษตรและสารเคมีเนี่ยเพื่อพัฒนาวิจัยนะครับแล้วก็สร้างแพลตฟอร์มเกษตรกรรมแบบใหม่ให้เกิดขึ้นนะครับเรื่องนี้ประเทศไทยยังพูดกันน้อยมากนะครับแต่ว่าถึงจุดหนึ่งมันเป็นการเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วที่อาจจะตามไม่ทันครับนั่นหมายว่าการวิจัยของรัฐก็ดีนะครับหรือ กระบวนการ พัฒนาเกษตรกรรมที่เราอยู่ปัจจุบันเนี่ยอยู่ๆมันก็เปลี่ยนไปอยู่ในระบบที่ มีใครก็ไม่ทราบนะครับเป็นคนกำหนดทิศทางก็แบบแผนการผลิตนะครับเรื่องนี้ก็สำคัญมากๆครับก็ ประเด็นที่ผม ต้องการ เสนอนะครับเพื่อเป็นจุดเริ่มต้นในการแลกเปลี่ยนครับตบท้ายนิดเดียวว่า ความมั่นคงด้านอาหารแยกไม่ออกเลยนะครับกับ เรื่องของ การ การการการ การ การมีภูมิคุ้มกันครับเพื่อเพื่อ เพื่ออยู่รอดในสถานการณ์วิกฤตนี้นะครับ ผมไป รีวิวงานวิจัยนะครับที่ติดตามเรื่องของการวิจัยเขาเรียกว่าสารเคมีที่มาใช้สำหรับการ รักษาโควิดนะครับปรากฏว่าน่าสนใจมากนะครับประมาณงานวิจัยตอนนี้มีประมาณสักสามสี่ร้อยงานวิจัยเลยนะครับที่ทำเกี่ยวเรื่องนี้แต่ว่าในจำนวนนั้นทั้งหมดเนี่ยนะครับ มีพืชที่เกี่ยวข้องเนี่ยประมาณห้าสิบกว่าถึงหกสิบกว่าชนิดและมียังมีการ พบงานวิจัยนั้นขึ้นมาขึ้นเรื่อยๆเป็นลำดับนะครับแต่ว่าในจำนวนนั้นเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นพืชอาหารนะครับอันนี้เป็นยกตัวอย่างให้ดูนะครับที่เขาทำวิจัยเรื่องนี้แล้วก็น่าสนใจมากๆนะครับว่าการวิจัยแบบนี้เนี่ยทำให้เห็นศักยภาพของ พืชอาหารนะครับในการที่จะรับมือกับวิกฤตการณ์นะครับไม่ใช่แค่เพียงเป็นยาเท่านั้นนะครับก็ก็เป็นประเด็นที่ที่ อยากจะเสนอมาเพื่อการแลกเปลี่ยนครับขอบคุณมากครับ